ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนอีกแล้วนะครับ และนี่คือเกม Hitman Absolution นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเอ่อด่านสองนะครับ ผมดองเกมนี้ไว้นานมากเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเลยกะถ่ายไว้เล่นซะหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นวันพุธนะฮะ ตอนเช้าๆตอนเก้าโมงเช้านะครับ สองหางเออปิดเซิร์ฟอยู่นะครับ ผมก็เจ็บคอต่อนะครับ เพราะว่าอาจเป็นเพราะพูดมากไปหน่อย หลายๆอย่างนะครับ ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับ เมืองนี้ช่างยิ่งใหญ่นะ เอ้ยลีกน้อยลีกน้อย พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว เอ้ยเล็ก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 ลูกพี่มาลูกพี่มาเอ้ย นี่หนึ่งเล็ก เออ อันนั้นเป้าหมายแล้วครับ
I don't pay you to sit on your asses. Nobody gets up here without.
ทำแบบพี่เอกยังไงวะ หาร้านไม่เจอเลยไหนว่าร้าน ผมเล่นครั้งแรกนะครับเลยยังไม่เคยได้สำรวจนะครับหาร้านก่อนร้านอยู่ไหนร้าน ไม่มีว่ะงั้นไปดีกว่า อะไรวะเฮ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย พี่ไปเลยครับพี่ไปเลย อะไรครับพี่ มีอะไร เฮ้ยกูหนีก่อนแล้วกูหนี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  หนีเข้าห้องเฮ้ยมีคนอยู่อีกเฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีวุธอะไรบ้างเอาไว้สู้มัน ทนายเฮ้ยพอดีเลย มามึง King of Chinatown อยู่ไหน เป้าหมายอะ เป้าหมายมันอยู่นี่นะครับ เฮียยิงมันไม่ถึงอ่ะ โอ้ยเช็ด เรียบค่าอู้ King of Chinatown ตายห่าแล้วนะครับ เปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่ากู เปลี่ยนเสื้อ อ่าทีนี้มันก็จำเราไม่ได้แล้วครับ แล้วทำไงต่อวะกูไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะทำไงวะเห็นพี่เอกตอนจบเขาออกประตูใช่ไหมวะ อ๋อ
This is no time for fun and games.
สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ไปละ อ่าสำหรับวันนี้ก็ เฮ้ย พูดกับพี่เอกไม่บริจาคตังค์หน่อยดิเผื่อจะหายเจ็บคอ ขอให้หายเจ็บคอนะครับ